สวัสดีบ้านสวนวารินครับ บ้านสวนหลังน้อยของผมก็ติดไฟเรียบร้อย วันนี้ทดลองไฟเป็นครั้งแรก แต่ความสะอาดยังไม่ได้ทำรอบๆ วันนี้ให้ช่างไฟเร่งทำไฟให้เสร็จ ลองไฟทุกห้อง ติดครบ ไฟห้องครัวสว่างนิดหนึ่ง ห้องน้ำสว่างนิดหนึ่ง ห้องนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย เหลือปูกระเบื้อง ห้องใหญ่นี่ติดข้างสี่กลางหนึ่ง ด้านนอกก็ติดเสาสองข้างกลางหนึ่ง บ้านสวนวารินของผม วันนี้ทดลองไฟ ช่างไฟติดเรียบร้อย เดินไฟเรียบร้อยทุกห้อง ข้างนอกข้างใน สว่างสดใส ฝ้าเพดาน ของยังไม่ได้เก็บ เหลือปูกระเบื้องห้องนี้ ยังไม่ได้ทำความสะอาด น่าจะ จะเร่งให้เสร็จภายใน สองสาม วันนี้ติดไฟสวยงาม เหลือบานกระจกหน้าต่าง ยังไม่ได้ใส่ ด้านหลัง มองออกไปเห็นเซเว่นอเมซอนเดินเข้าจากด้านหลัง บ้านสวนวารินครับ